สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับเข้ามาสู่เรื่องการประยุกต์ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆนะคะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 6 นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราจบกันที่ตัวอย่างที่ 5 ก็คือเป็นการหาระยะ ของ MN นะคะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหายาวๆนะคะ ตัวอย่างที่ 6 เขาบอกว่า กล่องบรรจุนมสดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 3.5 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร ผู้ผลิตต้องการติดหลอดดูดชนิดตรงแนบกับกล่องในแนวทแยงมุม และเกินขอบกล่อง อยากทราบว่าหลอดดูดยาวได้มากที่สุดกี่เซนติเมตรนะคะ อยากทราบว่าหลอดดูดยาวได้มากที่สุดกี่เซนติเมตรนะคะทีนี้เรามาดูรูปกันดีกว่านะคะ กล่องนมอันนี้เป็นกล่องนมรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนะคะ มี กว้าง ด้านกว้างยาว 3.5 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร ก็คือว่าผู้ผลิตเนี่ยต้องการติดหลอดในแนว ทแยงมุมกับกล่องก็คือแนวนี้นะคะ ทีนี้จะเห็นว่า จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อันดับแรกง่ายๆเลยเราก็วาดรูปก่อนค่ะ วิธีทำ อันดับแรกเราวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจำลองรูปกล่องนะคะ ทีนี้ ด้านนี้ แทน ความยาวของกล่องค่ะ ยาว 5 เซนติเมตร ต่อไปค่ะ ด้านนี้นะคะ แทนความสูงของกล่องก็คือ 12 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ ความยาวของหลอด ว่ายาวได้มากสุดกี่เซนติเมตรก็คือเป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ ครูตั้งชื่อรูปสามเหลี่ยมนี้ชื่อว่าสามเหลี่ยม NC แล้วก็ T นะคะ รูปสามเหลี่ยม NCT นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เขียนว่ากำหนดให้ รูปสามเหลี่ยม NCT เป็นแบบจำลอง ของกล่องบรรจุนมสด ต่อไปค่ะ โดยมีด้าน NC เป็นความยาวของหลอดดูดค่ะ ขอโทษค่ะ มีด้าน NT เป็นความยาวของหลอดดูด เป็น ความ ยาวของ หลอด ดูด โอเคค่ะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ความสัมพันธ์ว่า NT ยกกำลังสองก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง เท่ากับความยาวของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองก็คือด้าน CT ยกกำลังสอง บวกความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งคือด้าน NC ยกกำลัง สองค่ะ ทีนี้เราก็แทนค่าในสูตรค่ะ NT แล้วก็ NT กำลังสองก็ติดค่าไว้ค่ะ NT กำลังสองเท่ากับ CT กำลังสอง CT ยาว5เซนติเมตรดังนั้น CT กำลังสองก็คือ5ยกกำลัง สอง บวก NC กำลังสอง NC คือยาว12เซนติเมตรดังนั้น NC กำลังสองก็คือ12ยกกำลังสอง เท่ากับ5ยกกำลังสอง5ยกกำลังสองก็คือ5คูณ5 5คูณ5เท่ากับ25บวก12ยกกำลังสอง12ยกกำลังสองก็คือ12คูณ12 12คูณ12ได้144ค่ะ ทีนี้ทดเลขค่ะ25บวก144ทดเลขตรงนี้นะคะ144บวกกับ25 4บวก5ได้9 4บวก2ได้6ได้เท่ากับ169ทีนี้เราได้แล้วว่า NT กำลังสองได้เท่ากับ169แต่ทีนี้ต้องการหาแค่ NT เดียวค่ะ NT เดียวว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะแต่เนื่องจาก NT กำลังสองคือ NT คูณกับ NT นะคะดังนั้น169จะต้องเกิดจากจำนวน2จำนวนที่หน้าตาเหมือนกันคูณกันและมีค่าเท่ากับ169ถ้าเราท่องสูตรคูณมันคือ 13 คูณกับ 13 หรือเท่ากับ 13 ยกกำลัง 2โน้ตอีกหนึ่งนะคะ169 ก็คือ 13 คูณ 13 มีค่าเท่ากับ 13 ยกกำลัง 2 ดังนั้น nt จึงเท่ากับ 13 ค่ะ ดังนั้นสรุปได้ว่า ดังนั้น หลอดดูดยาวได้มากที่สุด หลอดดูดยาวได้มากที่สุด 13 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อแล้วก็ตีเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือทดเลขนะคะตัวอย่างที่ 6 ผ่านไปค่ะ ต่อไปดูตัวอย่างที่ 7 นะคะ ตัวอย่างที่ 7 เขาบอกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ชื่อสี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก A B C D E F G H นะคะ มีด้าน AB เท่ากับ 12 เซนติเมตร ด้าน AB เท่ากับ 12 เซนติเมตร ด้าน AB ก็คือตรงนี้ค่ะ ยาวเท่ากับ 12 เซนติเมตร ต่อไป BC เท่ากับ 9 เซนติเมตร BC ก็คือตรงนี้ค่ะ ยาว 9 เซนติเมตร และกำหนดความยาวด้าน AF เท่ากับ 8 เซนติเมตร 8 เซนติเมตรก็คือตรงนี้ค่ะ AF ก็คือตรงนี้ ยาว 8 เซนติเมตร ดังรูปเขาบอกว่าจงหาความยาวของด้าน AH AH ก็คือตรงนี้ค่ะ ก็คือหาความยาวตรงนี้นะคะ คือ AH เรามาดูวิธีทำค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูที่รูปที่แรงเงานะคะ รูปที่แรงเงานี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชื่อว่า AHC นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เขียนก่อนค่ะ เนื่องจาก สามเหลี่ยม ACH เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มี มุม ACH เป็นมุมฉากค่ะ มุม ACH ก็คือตรงนี้ค่ะ ACH ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ เป็น มุม ฉาก ต่อไปค่ะ ทีนี้เมื่อรูปสามเหลี่ยม ACH เป็นมุมฉาก สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือ AH ยกกำลังสอง ดังนั้น AH ยกกำลังสอง เท่ากับ ความยาวของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสอง ความยาวของด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน AC ยกกำลัง สอง บวกความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งคือด้าน HC กลายเป็น HC ยกกำลังสอง ทีนี้มีด้านหนึ่งที่เรายังไม่ทราบค่า ก็คือ ด้าน AC ว่าเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ก็คือ AC ก็คือด้านนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ทราบค่าเลยสักด้านหนึ่งนะคะ แต่ด้านที่หาได้ง่ายที่สุดณตอนนี้ก็คือด้าน AC ค่ะ เพราะว่า เห็น ตรงนี้ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมจะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอแรงเงาก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุม A B C เป็นมุมฉากค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีด้าน AB ยาว 12 เซนติเมตร แล้วก็ด้าน BC ยาว 9 เซนติเมตร เราจะหาความยาวด้าน AC จากรูปสามเหลี่ยม ABC ค่ะ เขียนค่ะ หา AC กำลังสอง จาก สามเหลี่ยม ABC นะคะ ต่อไปค่ะ เนื่องจาก สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีมุม A B C เป็นมุมฉากค่ะ ดังนั้น เมื่อสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน AC ยกกำลังสอง จะเท่ากับความยาวของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองก็คือ AB ยกกำลังสอง บวกความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งคือด้าน CB ยกกำลัง สอง ทีนี้ก็แทนค่าค่ะ เท่ากับ AB ยกกำลังสองทีนี้เรามาดู AB ค่ะ AB ยาว 12 ดังนั้น AB ยกกำลังสองก็คือ 12 ยกกำลังสองบวก CB กำลังสอง CB ยาว 9 เซนติเมตร ดังนั้น CB ยกกำลังสองก็คือ 9 ยกกำลังสอง เท่ากับ 12 ยกกำลังสองก็คือ 12 คูณกับ 12 12 คูณ 12 ได้ 144 บวก 9 ยกกำลังสอง 9 ยกกำลังสองก็คือ 9 คูณ 9 9 คูณ 9 เท่ากับ 81 นะคะ ทีนี้คิดเลขค่ะ 144 บวก 81 ได้ 225 นะคะ ทีนี้เราได้แล้วว่า AC เท่ากับ 225 นะคะ AC กำลังสองเท่ากับ 225 ทีนี้เราได้ว่า AC เท่ากับ 225 แล้วก็นำค่า AC กำลังสองเนี่ยไปแทนค่าใน สูตรด้านบนเลยนะคะ จะได้ AH กำลังสอง เท่ากับก็คือเอาสูตรข้างบนนี้มา แทนนะคะ AH กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสองบวก HC กำลังสองนะคะ H กำลังสอง AB กำลังสอง ขอโทษค่ะ AC กำลังสองที่เราหาไว้เมื่อกี้ก็คือ 225 แทนเลยค่ะ 225 บวกกับตัวไม่ทราบค่าอีกตัวหนึ่งก็คือ SC ค่ะ SC กำลังสองทีนี้เราไปดูที่ SC ค่ะ SC ก็คือความยาวด้านนี้ ก็คือเป็นด้าน กว้างนะคะ ยาว 8 เซนติเมตร เนื่องจาก FA ยาว 8 เซนติเมตร ดังนั้น SC ยาว 8 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ดังนั้น CH กำลังสองหรือ HC กำลังสองจะเท่ากับ 8 ยกกำลัง 2 ค่ะ 225ตรงนี้โน้ตได้หนึ่งนะคะ อันนี้ ด้าน CF CH โทษค่ะ ด้าน HC เท่ากับด้าน AF มีความยาวเท่ากันคือ 8 เซนติเมตร ค่ะ เท่ากับ ต่อไป เท่ากับ 225 บวก 8 ยกกำลัง 2 ก็คือ 8 คูณ 8 8 คูณ 8 ได้ 64 225 บวก 64 ได้ 289 ต่อไป ทีนี้ได้แล้วว่า AH กำลัง 2 เท่ากับ 289 ทีนี้อยากทราบว่า AH เดียวเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ AH เดียวเท่ากับเนื่องจาก AH กำลัง 2 คือ AH คูณกับ AH ดังนั้น 289 ต้องเกิดจากจำนวน 2 จำนวนคูณกันมีค่าเท่ากับ 289 ค่ะ 289 เกิดจาก 17 คูณ 17 มีค่าเท่ากับ 289 หรือเท่ากับ 17 ยกกำลัง 2 ดังนั้น h เดียวเท่ากับ 17 จึงสรุปได้ว่าดังนั้น ด้าน AH ยาว 17 เซนติเมตรค่ะ จึงสรุปได้ว่าด้าน AH ยาว 17 เซนติเมตร AH ก็คือตรงนี้ค่ะ ยาว 17 เซนติเมตร นั่นเองค่ะ